นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสดาที่ถูกขวางโดยขี้อูฐ แต่เราปัจจุบันนี้พยายามหาขี้อูฐที่ขวางเพื่อน มันกลับตาลปัตรหมดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินไปมัสยิดเสื้อนี่ติดแต่เลือด เขาเรียกรกอูฐแต่อุมมะเราปัจจุบันมันเพี้ยนจนกระทั่งว่าใครก็คบเราไม่ได้ปัจจุบัน เราถืออัลกุรอานเราถืออัลฮะดีษแต่เพื่อนไม่มีใครคบเราซะแล้วมันไม่น่ารัก กุรอานบอกชัดเจนว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ วะ นุมา เวลากับคู่ต่อสู้เขาต่อยเขาสู้ แต่นี่ในคนอื่นเราไม่สู้ รูฮามาอุบัยนะฮุมและรักกันนี่คืออุมมะที่นบีมูซาบอกว่าอยากจะให้เป็นอุมมะของฉันได้ไหม ฉันชอบเหลือเกินอุมมะของฉันมันโหดร้ายเลย ไม่ทำไรเลยข้อนั้นข้อนี้ข้อตลอดอยากจะได้แบบอุมมะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เมื่อปรากฏว่าอุมมะนี้เก่งจริงๆและดีจริงๆไม่มีอุมมะไหนสร้างโทรศัพท์ได้สร้างรถยนต์ได้สร้างเครื่องบินได้สร้างรถไฟฟ้าได้สร้างถนนได้อุมมะนี้จะเรียกว่าเพื่อน สามารถทำระบบน้ำได้ทุกอย่างเลยมัสยิดมักกะในยุคสมัยนบีอิบราฮิมไม่ได้เจริญมากถึงขนาดนี้ มัสยิดมะดีนะห์ในยุคสมัยซอฮาบะห์ก็ไม่ได้เจริญมากถึงขนาดนี้ตอนนี้คือดีกว่ายุคที่นบีอยู่ด้วยซ้ำไปพี่น้องนะนั่นคือในด้านวัตถุ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านสอนสั่งสอนสั่งให้เราเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีมารยาทสัมมาคารวะไอ้นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้ตาชูตาชังของเรานักในวันอาคิเราะห์ไม่ใช่ละหมาดเยอะ เราละหมาดเยอะกลายเป็นคนแบกขี้อุติขวางใส่เพื่อน กลับกันนบีเป็นผู้ที่ก้มยอมแพ้และดูอาแต่เรากลับเป็นผู้ที่ต่อสู้และต่อต้านผู้อื่นไอ้นี่มันไม่ได้ตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักของเรา ท่านละหมาดและขอดุอาให้ทุกคนพ้นจากนรก ให้ได้ฮิดายัตแม้แต่คนที่ต่อต้านท่านนี่คือความน่ารักที่นบีมูซาอยากได้ว่าอุมมะนี้ ทีนี้เราก็เช่นเดียวกันวันนี้เราต้องขอดุอาให้หลวงของเราขอดุอาให้หลานของเราให้มากๆขอดุอาให้คนในชุมชนของเราคนที่หลงทางเพราะในดุอาบอกว่าวะลาดอลลัลอิลลาฮาดัยตายาอัลลอฮ์ไม่มีพี่น้องของฉันคนใดที่ยังหลงทางอยู่ที่ยังดื้ออยู่ที่ยังไม่คุมผ้าอยู่ที่ยังใส่เสื้อแขนสั้นอยู่ที่ยังนุ่งกางเกงขาสั้นอยู่ยาอัลลอฮ์ให้ได้ฮิดายัตคนไม่ถึง เพราะถ้าว่าเขาอยู่แบบไม่ได้ฮิดายัตนั้นมันจะส่งผลเพราะปัจจุบันนี้บางร้านไม่ได้เป็นมุสลิมแต่จ้างมุสลิมเราไปยืนหน้าร้าน อันนี้เกิดขึ้นแล้วถ้ามุสลิมของเราลงประเด็นและไปสื่อของคนปรากฏว่าไก่นั้นไม่ได้เฉือนแต่ถ้าว่าใครไปยืนน่ะเขาจ้างมุสลิมเราไปยืนแล้วกุมปลาอยู่พี่น้องครับ แล้วเราไม่กินก็ฮารามกันตายหมดนะ ป่านนี้ไม่ใช่รู้เลยอาหารที่ทำเสิร์ฟเรามันเป็นอาหารที่ฮาลาลหรือไม่ อัลลอฮ์สอนนบีว่ายาอัยยูฮัรรุซุลกุลูมินตัยยิบาติมารอซักนากุมอันดับแรกเราสูต้องกินอาหารฮาลาลก่อนถ้ากินอาหารไม่ฮาลาลมันรสเราใช้น้ำมันพิษรสดีเซลไปใช้เบนซินน้ำมันปังครับ ต้องเหลือกต้องถามว่าไอ้นี่รถนี้มันใช้น้ำมันอะไร แต่เดี๋ยวอุมมานี่มันใช้แต่อาหารฮาลาลอย่างเดียวอันอื่นมันใช้ไม่ได้ ทำไมที่น่ารัก อันนี้เราต้องข้อตัวพี่น้องก็ต้องการยาลอยก็ฮิไทยฮิได นะบางที่ไปเที่ยวห้างพี่น้องครับเราจะเห็นพี่น้องเราคุ้มพานี่แหละเลยร้านนี้ไม่ได้รับโรคตาล้าน กินกันอย่างอร่อยอร่อยพี่น้องครับเร็วในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันตานอยู่ในแอนติบอดีอยู่ข้างในเมื่อเรากินยาเรามากินของพิษนะหมอให้ยาเรากินของพิษยาที่เขาให้มากินซ้ำเวลามันมายังไงเวลาเรากินไม่ครบยากินไม่ครบขึ้นซ้ำกินของพิษเข้าไปเลยโรคมันที่ให้หรือล่ะ อ่านี่เอาทีละ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตาลาพี่น้องของเราที่ลงเลยอยู่ยาอัลลอฮ์ให้กลับมาวะลาจาฮิลันอิลลาอาลิมตะไม่มีพี่น้องของเราคนใดที่โดยคุณภาพทางด้านการศึกษาให้เขาได้เรียนรู้ด้วยเพราะนบีชอบคนที่เรียนตั้งแต่อยู่ในเปลยันคนลึกไปออกมานี่คือความน่ารักของอุมมะนี้